สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Survival ว้ายโอ้โหเปิดมาก็เจอเลยไอ้สัสไอ้เหี้ยแม่
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยดันขาดคำไปเหี้ยเอาใครเอาเชี่ยหมาย
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วทางทางทาง
อะไรอะไร ไหนไหนไหน
ทาง
สวัสดีครับไอ้เหี้ยหมาให้
โอ้ยเหี้ยแบงไหนเร็วเร็ว
ไหนดิ
นี่
แนะนำตัวกันใหม่ดิ
ยังแม่งวิ่งไปไหนวะไอ้ตุ๊ด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นการอาถรรพ์
อะไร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 
มีใครบ้างใครบ้างบอกมาทีละคนเลย
ผมเบบี้ไมล์ดิเฮ้ยนั่นไงเจอเครื่องบินผมเบบี้ไมล์ที่ตัวใช้เรื่องนะครับ
ที่อยู่มาเฉยเลย
ไอ้เหี้ยตอนมึงจะ
คนต่อไป
เช็ดสีตาคล้องกล้อง
โอเค
กล้อง
เฮ้ย
ครับ
พิมพ์มา
โอเค
เดี๋ยวว่า
เฮ้ย ข้างหลังตาแดงๆไอ้เหี้ย
ไอ้
ไหนวะ
เฮ้ยกูเข้าไปลบในเครื่อง
นู่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
บิน
เฮ้ยมันมาได้มึง
ไอ้เหี้ยอะไร
มามาตามมาตามมาตามมา เนี่ยภูเขา
เนี่ย
สูงแน่
ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยตามไปตามไป
เหี้ยตามกูมาดีเอาเหี้ยแหลกไอ้เหี้ยกูเหนื่อย
มันหายแล้วมึง
เฮ้ยหลังเนี่ยโอ้ยเงาดำๆนั่นน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเรากู
ดูบิว
เหี้ย
ด้วย
หิวเหนื่อยเหนื่อย
มันหายไปไหนวะเหี้ย
เหนื่อยเหนื่อยอยู่เฮ้ยเหนื่อย
แน่นอน หลังไอ้สัตว์กูก็เหนื่อย วิ่งได้แล้วเฮ้ยหลังไอ้นี่
โอ้เสียง
ไอ้
เสียง
นำเว้ย
อดาษ
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยประตูทางเข้าอยู่ไหน
ภูเขาพ่องมีประตูเหรอไอ้สัตว์
ภูเขาไม่มีประตูด้วยไอ้สัส แม่ง
เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
กูไม่
เอ้า
ด้วย
กูไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูว่าถ้าไม่เจอก็เดิน
เจอยัง
ตามมาตามมา
อีกมันก็
ตามมานี่นี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้เหี้ยเหนื่อย เหนื่อยครับเหนื่อย
ไฟ
ได้
เหนื่อยครับ
มันแสงโคตรจ้าแล้ววะสัตว์
สัตว์ไหม
เหี้ยมา
อะไรอะไรอะไร
ไอสัตว์เบส
อะไรวะ ไม่มีอะไรเลยเบสมั่วป่ะแม่งมึงตาฝาดอะ ตามเบสไปโอ้โหอะไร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 ไอ้สัส
อะไรอะฮะอะไรอะฮะ
เฮ้ยกูเหนื่อย
โอ้ตาแดงๆไปแล้วกันโอ้แม่ง
เออตามไปทางนี้เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
อันนี้มันก็ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปทางเดิมดิ
ย้อนหาไหม
เฮ้ย มันหายแล้วว่ะ
ไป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 
กูนำ
ตามทาง
พวก
ไป
มัน
ที่แล้ว
มึงอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู
ไม่
อย่าทิ้งกู
เดียวกูยังไม่ได้เลย
โอ้โหข้างหลังไอ้สัส
เจอแล้ว
ไหน
ที่ว่าง
อ้าว
กูเหนื่อยแล้วครับสัตว์กูเหนื่อยแล้วครับ
กระดาษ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 
เหนื่อยแล้วครับ
กูก็เหนื่อยอย่าถามไอ้เหี้ยข้างหลังข้างหลัง
กระดาษพ่อไหนสัตว์
ข้างหลัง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 
สั ตว์
ๆว้า
กูเหนื่อยไอ้สัตว์
กูด้วยอย่าไปอย่าไปถอยถอยถอยทับถอยถอยมันหาย มันหาย
ไปตามมาตามมา ไอ้เหี้ยโผล่มา
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยพ่อมึงมาตามมา
ไหน
โอ้โหมา
เหี้ยเหนื่อยด้วย
ทำไมมันเจอ
เหี้ยโผล่อยู่หลัง
อะไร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 ไหน โอ้โหตาแดงๆอีก
พ่อมาพ่องครับ
ตาแดงๆอีกไปแล้วสัตว์
วิ่งไล่สัตว์
วินบล็อกแล้วกู
ไอ้เหี้ยรอกูด้วยกูเหนื่อย
โอ้โหโดนแดกใครวะ
ไหนวะไหนวะ
โจ
ไหนวะ ไอ้เหี้ยกูอยู่หลังสุดเหี้ยกูอยู่หลังสุดไปไป
อยู่หน้าสุด
ไปไป
ใครนำหน้าวะ
กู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 นำกูนำอยู่
ตามทางตามทางนะ
กู
ไอ้เหี้ยกูไง
คนที่สาม
ไอ้กันนำนะ คุณกันยาคุมิ
เฮ้ย ไม่ทิ้งกู
มันนะ
กูไม่ทิ้งมึง
ไอ้เหี้ย
แต่กูปล่อยให้มึงอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยพ่อมึง
กูอะไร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 
เหี้ยอะไรตุยกู
กระต่ายมาไอ้สัตว์
ฮะ
เอ้ามันวิ่งมาเร็วมา
เฮ้ยกูรู้แล้ว มึงนับนั่นหนึ่งสองหนึ่งสองไอ้เดินหนึ่งหนึ่งสอง
มันให้วิ่งเข้าป่า เด็ก มาเลย
ไอ้เหี้ย
กระดาษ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 
เฮ้ยกระดาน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 
โอ้โหโอ้โหเก็บกระดาษไอ้สัตว์อยู่ไหน
ใครเยอะ เออตามไปตามไป
กูเหนื่อย
ทางบ้าน
กูเหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ย เหนื่อย
กูเหนื่อย
คุณ คุยแม่มึงคุยแม่มึงอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้คางหมูกูเลยโอ้ โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยตามยิกยิกไอ้สัตว์
เฮ้ยตาเก่งจัด ตามมาตามมาทะลุป่ามาทะลุป่ามา
โอ้ยเดี๋ยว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 กูเหนื่อยกูเหนื่อยรอด้วย
เหี้ยดูเจอสปอร์มัน
เออกูเหนื่อย
ด้วยแม่ง
รอกูเหนื่อย
อย่าบอก
ไอ้
นะ
ไอ้
มึงจะหนีกูไปไหนไอ้เหี้ยใครนำวะสัตว์ไม่โคตรเร็วเลย
เนี่ย
โอ้โอ้
มันหนัก
โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง อะไร อะไร อะไร
อยู่หน้ากู
ไม่มีไอ้สัตว์ไม่มีไอ้นิกมา
เอาโม่งตาแดงเนี่ยสัตว์
ไหน
ไอ้เหี้ย
ตามเมื่อกี้ว่า
ตามกูมา
ไอ้นิกอย่างนี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผมมา
เขาอยู่ข้างหน้า
ไอ้เหี้ยใครเป็นใครกูไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ย
วิ่ง
ไอ้เหี้ยแม่ง
วิ่ง ไอ้เหี้ยวิ่งหาทางไป
เฮ้ย ว่า
ว่าแม่งวนมาที่เดิมไอ้
เฮ้ย
พี่
สัตว์
ไปไหนของมึง
แม่งวนมาที่เดิมอ่ะ
ไปอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหอะไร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  ไปไหนต่อไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยวิ่ง
ไอ้เหี้ยเข้าป่าทำเหี้ยอะไรสัตว์มึงทิ้งกู
ไอ้สัตว์
ไอ้
อะ
พี่เข้าป่าไอ้สัส
เอ้า ไอ้เหี้ยใครหายไอ้เหี้ยนนท์ทางนี้
เฮ้ยใครอยู่นู่นวะ
ไอ้กัน
กูอยู่นี่ไอ้ควายกูอยู่คนนำอยู่เนี่ย
กูเนี่ยงี้
เฮ้ยมือ
ไอ้เหี้ยโพงมา
มือเอ้าโอ้โหไอ้เหี้ยจับจับจับ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไอ้เหี้ยทางไหนไปทางไหนแล้ววะเหี้ย
ไอ้ห้อง ไอ้สัส
กูงงไอ้สัตว์เดี๋ยว
ไอ้ กูมาวะ
เฮ้ย
กูหลงป่าแล้วไอ้
ไอ้อยู่
เรากูด้วย
ตายกูครับ
โอ้ ไอ้เหี้ยจับจับ ไอ้เหี้ย
หนีไปไหน
กูหลง
นี่กำลังมา
กูหลงแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่กับใครเนี่ย
แล้วใครเนี่ย
เฮ้ยกูอยู่กับ
นี่
ใครเนี่ยไอ้สัตว์
ใครเนี่ย
อย่างนี้เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ตรงมา
ไม่
ใครเหนื่อยไอ้นี่เหรอโอ้ยเหี้ยแม่ง
กระพริบไฟ
เฮ้ยใครตาม
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วอย่างนี้อย่างนี้
เออนั่นไงเจอแล้ว
ใครตามกูมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะเสียงเหี้ยอะไรวะเฮ้ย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 กูเหนื่อยกูเหนื่อยกูไม่อยากกันหลังไอ้สัตว์รอกูด้วยโอ้
ไหนวะ
มึงรอกูด้วย
หมาไอ้ควาย
มึงรอกูด้วย
กูไม่ไหว
มึงรอกู
เฮ้ยเฮ้ย
slender
เปล่า
เฮ้ย
มึงรอกู
ไม่กลัวสัตว์
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่รอ
กระดาษกระดาษ
เอ๋
กูเลย
ลาก่อนกัน
ไอ้สัตว์กลัวที่ไหนขนาดคนยังหลีกใครแล้วใครจะไม่หลีกกูไอ้สัตว์
ลาก่อนแม่ ใครยังไม่หลีกกูไอ้เหี้ยหมาป่าไอ้สัตว์ไม่ใช่หลีกเหรอ
ไอ้เหี้ยกู โอ่งตายตาย
กูไอ้เหี้ยแม่งแม่แม่แม่
เจอเหี้ยอะไรข้างหน้าวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ
อยู่ไหน
ล้าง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 
แล้ว เจอแล้ว กูก็เจอแล้วกูก็เจอแล้วสัตว์
กู
ไป
เหนื่อยไอ้สัตว์ ขนาดชวนยังหลีกใครแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่แม่งหนีหมาป่ากัน
หมาก็ต้องหลีกกูไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยบ้านมาอ้าววนมาที่เดิมไอ้คุย เฮ้ยออกไปออกไปทางนู้นออกไปทางนู้นดีกว่าโอ้ กลางง
โอ้หลังกูโอ้ยเหี้ยโดน
กลางงกูกลางงกู
ใครวะใครเนี่ย
เลื่อยเลื่อยเลื่อย
ทางนี้ไอ้สัตว์
ไอ้เลื่อย
อันนี้ใครวะ
ไหนวะ
ใครวะ
ไอ้เหี้ย
ใครวะสัตว์
เฮ้ยเหลือใครวะ
เจอแล้วอ่ะ
อันนี้ใครเนี่ยตามมันมาเนี่ย
โอ้
กูกูเนี่ยเนี่ยกู ใครวะไอ้เชี่ยโพงตาแดงหลังนั่น
ไอ้เหี้ยเหนื่อยกูเหนื่อย กูเหนื่อยวะ
โอ้ยพ่อไอ้
เฮ้ยเราเจอแล้วเราเจอแล้วไอ้นิกไอ้นิก
เฮ้ยมึงหนีกันดิ ไอ้เหี้ย
ทำไมรถมันเป็นอย่างงี้วะ
ไอ้ไม้ ตามกูมาอีก
มึงรอกูด้วยไอ้สัตว์กูเหนื่อย
เฮ้ยกูอยู่กับใครเนี่ย
ไอ้เบสกูอยู่กับไอ้กัน
ไอ้เบส
หลังแต่ควายตาแดงเหี้ย
ไอ้เหี้ยแยกย้ายกันไปหาดิสัตว์ทำไมมันลงเขาติ๊กๆเลยวะ
ไอ้เบ ส
ไอ้เหี้ยนิกมึงนำมึงดิ
ไปลง
ไปไอ้เบสกูโอ้ยโชว์
ไอ้เหี้ยหายไปไหนไอ้นิกไอ้เหี้ยนิกไอ้เหี้ยโอ้โหหมาป่าไม่มีหลบไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันในอยู่ตรงนี้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่หลังมึงอะ
ไปทางนี้
เบสเบสเบส
ไหน เอาโอ้ยโอ้ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้มึงอยู่ไหนวะไอ้นิก ไอ้นิก
ไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
บ้าน
ไปป่า
หลง
รถรถ
ไอ้เหี้ยหลง เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
กูอยู่หลัง ไอ้มึงเนี่ย
เจอรถ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้นิก เฮ้ยมันดีไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่ไงหาย
เจอเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไงไปไหนวะไอ้เหี้ยเอารวม
มามามา
เนี่ย
ตัวกัน รวมตัวกัน
ตรงมาตรงมา
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยเย็ดแค่
เย็ดตูดหมา เดี๋ยวดูระบบเย็ดนะ
เฮ้ย
ถุย
ถ้าเจอนี่คือโดนแดมเปียท่าหนึ่งเว้ย ไปทาง
แม่งไปไปกันคนละทางไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูออกดาบทิ้งนะมึง เดี๋ยว
ขนาดชวนยังหลีกภัย
ดูดู
หมาป่าแม่งหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
แล้วใครยังไม่หลีกกู
เฮ้ยน้ำมัน
โอ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย นึกว่าเหี้ยเหนื่อย
โอ้ตายมึงแหลกมึงก็มึงตายกันดีไม่งู
โอ้โห แม่งแดกหลัง
ไอ้เหี้ย
โอ้ โห มีระบบเยสไอ้สัตว์ มีระบบ
เนี่ย
มึงไปไหนกันเนี่ยโอ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อย กูเหนื่อย กูเหนื่อยโอ้ แม่งดักงา
หูจะแตกเลยอี
แม่งดัก ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยใครตายวะ
กู
ไอ้เหี้ยเรากูด้วยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเก็บเก็บเก็บเข้าไปเก็บ โอ้โหโอ้โหแม่งดักแม่งดัก ไอ้เหี้ยแม่งดักไอ้เหี้ยแม่งดัก
หันมาป่าเมื่อกี้
โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไง
ใครตายใครตายใครตายใครเหนื่อย ใครเหนื่อยอยู่ข้างหลังกู
ช่วยด้วย
ใครเหนื่อย ใครตายวะ
มา
ไอ้นิกมานี่เร็วไอ้สัตว์ มานี่ดิ
ไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้โห ไม่บงไม่บอกสุขภาพกูสักคำเลยสัตว์ กลัวแม่งไม่รอดไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้นิกไอ้นิกมานี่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 ไอ้นิก
ไอ้เชี่ย
มานี่มานี่มานี่ไอ้สัตว์
รู้ไหม
วินวอล์กไงวะ
เหนื่อยไอ้เหี้ยนิกไอ้เหี้ยนิกแม่งเหนื่อยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งแม่ง
เต็มเต็มหน้ากูเลย
ไอ้กันโดนเขาไม่ติดขาแดง
ไอ้นิก ไอ้นิกมานี่หน้าไอ้ควาย
เอา
ไอ้เหี้ยทางทางตันไอ้โคุยไอ้สัตว์ เฮ้ยริมล่อไปล่อไปสัตว์ล่อไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นิกไอ้นิก
เฮ้ยแขนไอ้กันไอ้แขน
แขนไอ้นิกอยู่ไหนไอ้นิก
หลง
อะไรกันไอ้นิกกูไม่ได้ยินหรอก
กู หลง
มึงกลับมึงถอยกลับไปที่เดิมเลยสัตว์
เปิดไฟแน่ควาย
มีสูตรอยู่กับหมาป่าคนเดียวครับ
เฮ้ยใครปิดไฟวะ
กูกูกู
ไอ้โนไอ้กันไง
หายนิกอยู่
เดี๋ยวมึงเจอไอ้กันเดี๋ยวมึงก็รู้
เฮ้ย
เปิดมาคือแบบ
อะไรวะ เฮ้ยเจอละเจอละ
แห่
ที่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้นิกอยู่ไหนวะนิกเฮ้ยเจอละเจอละ
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่นี่
เอ๊ะ
ไอ้ไอ้กันมึงอยู่ตรงถนนไอ้นี่
โอ้ โอ้ โอ้
พุทธังอนัน
เจอถังแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตังธัมมังจักวาลังสังฆังนิพพา
ใครได้ดูของกูอยู่วะสัตว์
ไอ้ไอ้กัน
นังปัจจโยโห
โอ้โห
นต
ไอ้กะ
ุ
โอ้โห
และไอ้นิกครับสองหนึ่งเจ็ดสี่
ไอ้เหี้ยคนเดียว
ว่าไม่รอด
มึงพลาดแล้วนิก
ว่ามึงรอดยากว่ะ
ไอ้โคตรยากมึงดูกูอย่างเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ไม่ดู
โอ้หัวใจเกือบวายไอ้เหี้ยโอ้
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหี้ยมันภาพมันค้างมาสัตว์
เนี่ย แหลก โอ้
ภาพมันค้างไอ้เหี้ยไอ้แหลก
เออผ้ามึง
โอ้ย
เหนื่อย เหนื่อยครับ
โอ้กระตุกกระตุก
ผู้ไทยกูอยู่เปล่าเนี่ยดู
ไอ้เหี้ยไอ้เบส ไอ้เบสเมื่อกี้มึงได้ดูกูเปล่า
ไม่วิ่งเลย
เออ
ผม
ปางทาง
เห็นอยู่เลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตาไอ้สัตว์
อู้ข้างกูเลย
ทำไมมันค้างไว้เหี้ยนิก
ไป มาดูความตายของไอ้นิกกันว่ามันจะตายแบบไหน
อ๋อ
ผ่านไปแล้วแม่งเหลือ
รู้แล้วว่าทำไม ถ้าเจอหมาถ้ามึงหันหน้าเข้าหาหมามันจะโดนฆ่าแต่ถ้ามึงหันหลังให้หมามันจะทำอะไรมึงไม่ได้
มันชอบ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นตัว
โอ้โหเด็ด
You are all dead.
นะครับผมก็ขอจบการแคสเกม Survival หรือเปล่าไอ้เหี้ยเออนั่นแหละเพลงเดียวนี้นะครับผมสวัสดีครับ
เหี้ย